สวัสดีจ้ามาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มากินตำบักหุ่งนำกันค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะแดดออกดีดีพี่น้องค่ะบรรยากาศดีก็เลยอยากกินตำบักหุ่งค่ะส้มตำไก่ยอเด้อจ้าส้มตำไก่ยอกินกับปลาแซลมอนทอดพี่น้องค่ะปลาแซลมอนทอดเนาะ แล้วก็เอ่อกับผักชีค่ะพี่น้องค่ะผักชีลาวบ้านเฮานี่แหละเนาะ ต่อกับปลาหมึกค่ะพี่น้องค่ะกับปลาหมึกไข่เนาะปลาหมึกไข่แห้งทอดพี่น้องค่ะ แล้วก็ไข่สองหน่วยค่ะพี่น้องค่ะส้มตำไก่ยอค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ แซ่บๆพี่น้องค่ะเข้ากัน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพ้อกับยายกินอีกแล้วเด้อค่ะเด้อมากินตำบักหุ่งนำกันกับพี่น้องค่ะมื้อนี้ตำบักหุ่งเนาะตำบักหุ่งใส่ไก่ยอพี่น้องค่ะตำบักหุ่งไก่ยอแล้วก็กินกับปลาแซลมอนทอดพี่น้องค่ะกับปลาหมึกทอดนำเนาะแล้วก็ผักซีพี่น้องค่ะผักซีลาวบ้านเรา วันนี้เนาะพี่น้องค่ะเป็นวันแรกของการเริ่มต้นของอ่า อ่าซัมเมอร์พี่น้องค่ะเนาะชาวยุโรปหลายประเทศพี่น้องค่ะเพิ่นก็เปลี่ยนเวลาเนาะเพิ่นก็เปลี่ยนเวลาแล้วพี่น้องค่ะอ่าเวลาจะเลื่อนอ่าเลื่อนไปข้างหน้าประมาณหนึ่งชั่วโมงเด้อพี่น้องค่ะเนาะเลื่อนไปเนี่ยนะพี่น้องค่ะเออนี่แหละค่ะเนาะมันเป็นการเริ่มต้นวันแรกของอ่าอ่าเริ่มต้นของอ่าซัมเมอร์พี่น้องค่ะเนาะมากินตำบักหุ่งกันพี่น้องค่ะแดดดีมากๆเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ตำบักหุ่งมื้อแรกของซัมเมอร์เฮาเนาะพี่น้องค่ะนี่ ปลาหมึกไข่แห้งทอดเด้อจ้ะกับไข่สองหน่วยเนาะกับปลาแซลมอนทอดสองชิ้นค่ะพี่น้องค่ะกับผักก่อนอื่นค่ะ กินน้ำก่อนเด้อพี่น้องค่ะกินน้ำค่ะน้ำเอ่อยังกับสมูทตี้พี่น้องค่ะสมูทตี้มะม่วงเนาะ กินสมูทตี้มะม่วงค่ะแก้เก็บท้องเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่ามื้อนี้ บ่กินนมพี่น้องค่ะเนาะใส่สมูทตี้แทนค่ะสมูทตี้มะม่วงค่ะเนาะ นี่แหละค่ะประมาณนี้แหละ กินน้ำก่อนเนาะค่ะเนาะ อืม อ่ามาลงมือกินกันเลยค่ะพี่น้องค่ะตำบักหุ่งแซ่บๆค่ะ ตำบักหุ่งไก่ยอจากไก่ยอเฮ็ดเองเด้อพี่น้องค่ะ ไก่ยอทำเองค่ะสูตรของข่อยทำเองค่ะสูตรไก่ยอก็มีให้แล้วเนาะพี่น้องค่ะ เคยเฮ็ดในเบื้องเราค่ะทำเองสูตรไก่ยออร่อยมากซิมเลยจ้ะค่ะเด้อ อืม แซ่บค่ะ คำที่สองซิมค่ะ อืม ขนมเส้นก็มีเด้อพี่น้องค่ะก็เอาไว้ข้างล่างค่ะ <coughs> ขนมเส้นรองจานข้างนอกข้างล่างนะพี่น้องค่ะเนาะ ให้ไม่ดูดน้ำตำบักหุ่งเลยนะขนมเส้นค่ะพี่น้องค่ะนี่ ขนมเส้นก็มีค่ะอยู่ข้างล่าง เยี่ยมยกโป้ให้สองโป้พี่น้อง ปลาแซลมอนทอดค่ะ ตำขนมตำบักฮุ่งไก่ยอและ ไก่ยอและขนมจีนอยู่ข้างล่างค่ะ นี่ อืม หนังปลา อืม <coughs> แซ่บแซ่บพี่น้องขาเขากันมับเลยเด้อค่ะเด้อ อืม ปลาแซลมอนแซ่บพี่น้องขาเขากันมับเลยเด้อค่ะเด้อ อืม คำใหญ่ๆเลยเนาะค่ะเนาะอืม นี่ค่ะ อืม ใส่ปลาแซลมอนพี่น้องค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะ นี่ แซ่บค่ะแซ่บมาเด้อค่ะเด้อ วันอาทิตย์ค่ะพี่น้องค่ะ ส้มตำไก่ยอ กินวันแรกของอ่าเริ่มต้นอ่าซัมเมอร์ค่ะพี่น้องค่ะเนาะ อืมกรอบ หนังปลากรอบมากพี่น้อง อืม ไข่สองหน่วยค่ะ อืม ขี้เหล้าพี่น้อง ไข่ ขนมเส้นพี่น้องคะ อยู่ข้างล่าง ปลาหมึกแห้งไข่ บ่เค็มเด้อค่ะเด้อ ปลาหมึกแห้งไข่บ่เค็มค่ะ อืม แซ่บค่ะแซ่บ อืม อืม หนังปลาพี่น้องค่ะ อืม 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 ผักชีพี่น้องค่ะชีลาว ตำมะฮุงไก่ยอ ไก่ยูเอ้ยไก่ยอว่าซั่นไก่ยูว่าซั่น <coughs> ไก่ยอสูตรของข่อยก็เฮ็ดให้เบิ่งเราเด้อค่ะเด้อไปเบิ่งเอาเองเด้อค่ะเด้อ คลิปลงให้เรียบร้อยแล้วค่ะไก่ยอทำเองค่ะทำง่ายมากสะอาด ปลอดภัยพี่น้อง ได้เบิ้งค่ะพี่น้องค่ะไก่ยอสูตรของข่อยนะ เดี๋ยว นี่ค่ะพี่น้องค่ะ พริกไทยเยอะๆพี่น้องค่ะแซ่บมาก สูตรของยายกิดเด้อไปเบิ้งเองค่ะ <coughs> ไก่ยออร่อยมาก เด้งเด้งดึงดึงพี่น้องค่ะ สะอาดและปลอดภัย ไก่ยอสูตรยายจิตทำเอง ใส่ต้มอ่าใส่ส้มตำก็ได้ หรือว่าเอาไปยำก็ได้พี่น้อง รับรองความสะอาดปลอดภัยเด้งดึงดึง กินแล้วแบบว่าติดใจเลยนะค่ะเด้อ อืม คำสุดท้ายพี่น้องคะปลาแซลมอนก่อนเด้อ นี่ค่ะพี่น้องค่ะคำสุดท้ายค่ะ ตัดนะเนาะ กินตำมะฮุ่งอิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ อืม ตามด้วยของของหวานจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ อุ้ยแซ่บพี่น้องค่ะอยากให้พวกเจ้ามาลอง ชีสเค้กแซ่บแซ่บรสรสมะนาวก็แซ่บพี่น้องค่ะ อันนี้ชีสเค้กรสมะนาวเด้อพี่น้องค่ะ แต่งหน้าด้วยส้มค่ะ อันนี้ก็แซ่บคือกันค่ะ อืม กลมกล่อมมากพี่น้อง มาค่ะมา ของคาวอิ่มแล้วเด้อพี่น้อง ใส่ของหวานต่อเนาะ สิบ่อ้วนได้จังไดล่ะค่ะพี่น้องค่ะ เอา อืม อืม ขออนุญาตปิดคลิปเด้อพี่น้องค่ะเดี๋ยวจะกินต่อเนาะ อืม